บ่บ่บ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีแม่พี่น้อง ตอนนี้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีพี่น้อง พอพอกันคือเก่า
เขาเจ้าเฮ็ดหยัง
ไม่ใช่
นี่แหละ เอ้าเขาเจ้าม้างเถียงบ่
บ่บ่ได้มาเป็นซานเทียงก็จะ
แม่ไปมัน มาเฮือนหลังนี้ไป
องค์พระก็บ่คนสิมาค่ะ
เซิญแซ่บยายเซิญแซ่บ
ยายปู่บ่รุดบ่ล้อนะบ่เอานะยายปู่บ่รุดนะ
อาหารหลักเนาะแกงหน่อไม้ บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
แม่น
กินแล้วก็เป็นโรคกระเพาะ <laughs> เขาเจ้าว่า
<laughs> ตอนนี้กินบ่ได้แล้วโอ้ยของโปรดเลยได้น่ะ
<laughs> เพราะว่า อืม
แกงหน่อไม้นะ
มึงหยุดไปซะก่อน
กินคู่มื้อก็ได้แกงหน่อไม้นะแต่ตอนนี้กินบ่ได้แล้ว
อย่ามาพูดซะนี่
<laughs> ใครก็ไม่อยากพูด
อืม
ไม่อยากจะดูแล้ว
อืม
อืม
ดูดูแค่ตาก็พอ
อืม เฮากำลังสิไปเฮือนสองตายายพี่น้องเอ้ย
แม่น้องกิ๊กก็ไปน้ำเด้อพี่น้องไปเบิ่งเอ้ายังอะไรนะอ้วนยังอะไรเลย
เขาเจ้าจูขี้เนื้อ
ดอกไฟบ่นี่
แมน
ฮะ
แมนดอกไผ่
เออ
เอาเห็ดนะวะ
สูคนคือหลายแท้
เขาจะมาสอนพวกเขีย เปลี่ยนไว้สอบเนี้ยมีมา แม่นบ่ญาติพี่น้องทั้งผัว อ่า
มา
พวกยีสู้ก็จะ
อืม
มีเขาที่จะเอาไปกินไปสักหนึ่ง
เฮาก็กินบ่ได้เฮา
เราก็ต้องย่างไปเตรียมแม่
ไป เฮาไปคิด
เราก็ย่างไป ห้ามเดือดใจแล้วนะคะ
สู้กันยืนอยู่เนาะยากยาก แนมเบิ่งหยังเกาะ
จะบอกว่าถ่ายแล้วมาถ่าย
กูถ่ายอยู่เดี๋ยวนี้น่ะ เออเราสั่งหินสั่งทรายมาแล้วเนาะ
อืมหากระสามมาสาว
อืม
ปูน
อ้าว
อีดอีดละสามร้อยก้อน
สนี
ปูนบาทปูนละสามร้อย
สนีกูคือเรือเสือถ้าเราเทพื้นเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วแม่มัน
เรียบร้อย
อ้าว
พระเจ้านะว่าว่าให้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 ประตูทางนี้แล้วนะบัด
ทางไหน ทางนี้
ทางนั้นเราบ่อยากให้เฮ็ดเพราะนะมันตรงกันกับเพื่อนครัวเลย เก็บเงินไม่อยู่อย่างโน้นอย่างนี้นะ
เออไปแล้วก็ บ่ให้เราอัน ให้เราไปปิดทางนั้น
โดย
ปิดทางนั้นก็ได้
โดย
มันมันตรงก็จริงแต่ว่า แต่ว่าให้ไปปิดทางนั้นเด้ ย่างเข้าไปไหมสู้
เอาบ่ได้ใส่ผ้าปิดปาก ทางนี้ก็ได้
มึงก็ยืนอยู่นอกพี่ <coughs>
โอ้ยยอมแล้วปุ๊บมันบ่ได้แบบเลย
เป็นหยัง
มันบ่ได้ผู้เขาอีกก็บ่ได้มันตก
อิหยัง
มันบ่ละ
วงกบน้อย ไปซื้อเอาวงกบน้อย
โน
อืม
เวลาเขาสีสาบมันสาบบ่ได้มันตกเบิดเลยวงกบเนี่ยมันบ่ใช่มันซ้ำกับดินบล็อกนี่นะ
มันก็จะได้หาซื้อใหม่แล้วอยู่แล้ว
กันไปสาบวงกบ
อืม
มันจะ
เขาอยู่ในเบิดบาดนี่นะ
ตั้งแล้วชีวิตจะเศร้าเลยนี่นะ
เพราะว่าวงกบมันมันก็ปกติอยู่ห่างกันก็สิหนา
ในนี่เลยตัวนี้นะ
อืมอืม
ซิบในนี่นะ
เพื่อนเฮาละมีอยู่โกกันได้
อืม
บ่แล้ววงกบนี่เราไปเอามาแต่ไสซะ
เฮ้ยซื้อวงเจ็ดร้อยซื้อของเขาเนี่ย วงกบเรายังฮอดเจ็ดร้อยหาที่เลิงเขายัง
วงอยู่เฮือนน่ะนะ
อืม
ว่าอยู่
วงไม่ดูได้วงกลม ไม่ดูได้นี่
เออไม่ดูกระตามันบ่ได้
เออบ่ได้ก็เอาไปเอาไปเปลี่ยนไว้
บ่ได้ก็เอาไปเปลี่ยนเอาไปไว้ อืม
ของซุมเฮาก็บ่ได้อยากขาย
เออนั่นก็ นั่นแล้ว
มันบ่มีปัญหา
เลย
อืมนั่นแล้ว
ดอกเพราะว่าเฮาสิใส่อัน
ซุมเฮาบ่ได้อยาก
พี่น้อง
เรือนครัว
ขาย
วงกบก็โอ๊ยใครแน่แต่เว้าง่ายวงกบก็เป็นวงกบของ
เฮา
คอยว่าให้ไปส่งเขาคืนแล้วคอยว่า
ของยายจื้น
แม่นของเราอยากได้ก็เอาให้
ไปส่งมาได้คอยว่าอีก
ไม่เอาว่า
อืม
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 แต่ไม่ดูไม่คักแน่เด้
แล้วก็เอาเงินเขาคืนแล้วแล้วก็อยู่ห้างผมมาใส่มันง่ายกว่ากัน
มันบ่ได้ก็ไปเอาใหม่
บ่ได้ก็เอาไปไว้สิว่าหยัง
อืม เจ็ดร้อยอันนี้ก็เจ็ดร้อยเขาซื้อนี่นะ ลูกไม่ได้
โอ้ยอันนี้เขาทำเขาผ่านป่า
มันก็ใหญ่กว่าตัวนี้เขาเจ็ดร้อย
เอ้ามันก็ต้องวงใหญ่กว่านี้ได้อยู่ห่ะ
อืม อืม
พันเจ็ดได้
บ่อันมันลงใหญ่กว่านี้อันตัวพันเจ็ดนะ
ยายกินข้าวกับหยัง
ก็เคยซื้ออยู่
เออพันเจ็ด
มันก็มีลีลากว่ากันคันวงแบบนี้ธรรมดาแบบนี้นะคือเฮาจะปล่อยของเราอยู่
อันเทพื้นนี่เทมื้อใดนี่นะ
อันมันเป็นไม่ไม่ดูเด้
กับเจ็ดร้อยอยู่บ้านข่อยก็เจ็ดร้อย
คืออันนี้ก็เราบ่อยากขายดอก
มื้อใดมื้อวานนี่บ่
เออ น่ะ
มื้อวานนี้
มันบ่พอแล้วก็ไปไว้บ่
บ่ได้แบบนั้นแต่ว่ามันลื่นเลย
เขาว่าสิไว้ใส่อันเงินไทยเงินนั้น
เด้งข้านน่ะลูกๆนะ
อื ม
แห้งยังไง
มันคือว่าสิไว้ใส่เงินไทย
อืมแม่นความอยู่ กันว่าซ้ำเฮา
เทพื้นกับไผนี่นะพ่อใหญ่ เทพื้นกับไผ
ฮะ
กับหลาน
กับร้านผู้นี้แต่ว่าว่าเทพื้นเนี่ยเทกับร้านบ่
เออกับหลาน
ปาดโธ่
ว่าเสียงดังเด้อ
กับหลาน
สะปะเก่งแท้บ่ ฮุบออกมานอนพี่บ่
หลานกับยายยายหิวข้าวหิวน้ำ
แล้วถือว่าขั้นเอาไปส่งคืนให้ได้บ่
อันนี้แต่เอแล้วว่าบ่ได้บ่ได้นะ
แต่ว่าเล่าก็ได้นี่แหละ
ว่าให้เอาไปส่งแล้วคืน
เออกับลูกหลานแต่ว่าลูกหลานได้กะเขาว่าดีแล้ว
แต่นั่นแหละลูกหลานว่าใช่บ่ได้เนาะว่าบ่เป็นเลยเราก็ได้
เออ
ก็เอาไปไว้แล้ว
เออ
ของไม่ดูกันเนี่ย
เออ
อ่า
ฉันก็บ่ได้ว่าสิเจ้าขายเอาไว้ใส่เงินครัวเฮาเนาะ
ไม่ได้นะ
ก็เห็นว่าเราอยากได้เราบ่มีหาแล้วก็เลยขายให้เรา
เราอยากได้แล้วก็เอาให้ อืม
บัดนี้มาตั้งมันบ่ได้แบบจะว่ามันยาก
เพราะว่าคันเราไปซื้อเองแห่งแพงกว่านี้หา
คันสอง
เลยยันเงินเราบ่พอ
คันสองปองแบบนี้ก็บ่แพง
ก็สิให้เรา
ลูกหลานก็ไม่ได้
ห่างมันแพงนี่แค่ห้าร้อยเขา
เออ
อื
หาร้อยก็ไม่
ม
เออก็ไม่แดงไม่
บ่ได้ดีดอก
พี่น้องเอ้ยมันฮอดบ่
ยังแหล้ว
มีแต่ไม่
ตรงส่ำใด
ไม่แดง
แล้วนั่น แต่จะเห็นเพื่อนไพ่แล้ว
แต่เงินบ่พอ
ก่ออิฐขึ้นมานั่นนะฮอดบ่ตรงเบิ่งคักๆแล้ว
ขายกันหาร้อยบ่มีใส่
อืม
มีแต่เจ็ดร้อยขึ้นมา
อันนี้สิเป็นห้องครัวแล้วเนาะ
นอนแน่นี่เลย
นอนอยู่นี่
ยันเงินเรามันบอก
อืมนอนในนี้แล้ววะ
เลยแต่ว่าสิก่อเนี่ย
ทำเรียนเขา ต้องเข้าแบบนี้แล้วครับมันก็ต้องสาร
เปิดสิเฮ็ดประตูทางนี้บ่นี่ หรือทางพุ่น
ยาก
เฮ็ดประตูทางพุ่นหรือทางนี้
ปกติเขาสีวงกบมัน
โหนดเคลียร์ดู
จะเรียนเขาวงกบมันสีเรื่องจะมีออก
เราสิเฮ็ดทางนั้นหรือทางนี้
บอกมันไม่เท่า
เสียไป
เห็ดประตูทางนี้บ่
เราเวลาสารต้อง
บ่นั่นตัวตัวนั้นตัวนี้หรือตัวนั้น
ทางนั้น
เรียนวงกบเลย
ประตู
ประตูใหญ่ประตูเที่ยวทางไหน
ทำไมให้เอายังของว่า
ตั้งประตูตั้งพี่บ่หรือ
ฮะ
เอาอันนี้
ขังนี่
แล้วขาเท่าไหร่มันออกไปวิทย์หนึ่งก็ยังวิทย์เลย
เออตู้เดียวแหละ ทางนี้บริบริตั้งตั้งแต่กองกองเดียวนี่แหละกับทางหลังนั่นแหละ
กระชาปูนขึ้นมาอีกก็วิทย์ปวดไปอีก บ่รู้ว่าทำอย่างไร
เออแหละตั้งออก
ขาปูนมันก็วิทย์เลยเนี่ย
อืม
เป็นกวิทย์
คือบ่ตั้งทางนั้นประตูน่ะ
โอ้ยบนโนอนดิ
เสิร์ชเสิร์ช
มานอนกันไม่ได้นี่
เออ
เสิร์ช วันเทียนสอบลง
ไปนอนเลย เวลาเจ็บ
ปกติเขาเห็ดคาด
โอ้ยนี่ออกมาไป
มันจะเนื้อออกข่างสองเซนหรอกมันตกทำ
ไป
บ้านแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีเงินมีหยังก็ให้เราต่อครัวมาพี่เนาะ ต่อครัวจั่งเฮ็ดประตูออกทางใหม่ก็ได้ ออกทางพุ่นก็ได้
ไปเขาจะเอาไปก็เอาผู้บอกเลยก็ไปเอามาใส่มาตั้งไม้ที่
ก็เฮ็ดปิดหั้น
ตัด
ตั้งให้นะ
ตัดบ่ จะตัดเลย ตัดกับเมื่อเฮือนเฮาบ่
เออมึงเป็นช่างนี่โนด
แต่งนะจัดการ
ตัดได้อยู่เนาะ
<laughs> แล้วจับผมแล้วให้อีโนดตัดผมให้
ตัดแล้วส่งยังบ่ฮู้แต่ว่าตัดได้ว่ะ
ทำได้ส่งเดิม
อันสิปูกระเบื้องแล้ววะนี่นะ
อ่าเจ้าฟังหมดแล้วละ
จากแล้ววะ
เออกูก็เพื่อกับกูเพื่อกูแต่ว่ากูเป็นอร่อยเอ้ย นั่นแหละ
ไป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 
ล้างกับซีเนี่ยทั้งเทิงกับซีทั้งหลุมกับซีบ่เฮ้ย
หมอมันก็มีอันเดียวกันนั่นแหละ
ซีเบิดซองเลยบ่
แม่น
แล้วก็ส่งสี
สีแบบนี้เลย
เป็นก็ว่าอยู่เลย
ผ้ามันกับผ้าไป
บางคนก็ว่ามีสีแต่ทั้งเทิงได้
โอ้ผู้ชมว่าผู้ช่วยผู้เดียว
ทั้งหลุมบ่มีได้ทั้งหลุมเป็นสีขาวได้
มึงทำอยู่แล้วก็
เบิ่งดูเทพื้นกับหลานสองคนเลาเก่งอหลีอหลอ
บ้านนี่มันเล็กแล้ว
เป็นร่องลึกเรื่องอะไร
กูงึดเดะ
นั่นแหละก็ลองเลิกนะหักซีเบิดทั้งเทิงมัน
นะจ๊ะ
อ๋อ
ไปเมื่อเฮือนหาผมกินไป
ตูก็จิบจิบขับแน่เลยดิจิบไว้เป็นบันเด็กอีหรอก เสียบยิบเข้าครับ
มันบ่ได้แตกว่ะ
เอ๊ะ โอ้ยพวกกระซ่างว่าบ่ได้เจ็บเจ็บเจ็บตัว
การรถไทยไปโลด
ยังดอก
อืม
ใส่การบ่ได้
แม่นนั่นแหละ ไป
ที่บอกก่อ
อืมกูลืมเห็น
ราคานั้น
มันบ่ได้
อีทก็มาแล้วเนาะ
นั่นนะไม่แดงเลยอยู่หน้าปากซองอ่ะ
หยิบกลับมาเรียบร้อย
อืม
ไม่แดงบาทหนึ่งสี่ร้อยมันแผ่นเดียวกันแผ่น
กูขากแต่เทพื้นนี่แหละจะแม่นรวดเร็ว
เฮาบ่ได้เห็นสไดนี่
เดียวนะ ฮะ
อืม
เฮ็ดอะไรคือว่าแล้วเฮาบ่ได้ค่อยย่างมานะ ว่าเรามาตกใจ
อืม
เนี่ยไปยกซอง
ได้ขนาดนี้เลยบอกจะเท่บ่ได้เท่บ่คืนนี่ก็มี
<laughs> อืมอืม
เทกลางคืนเลย
อืม
เมื่อวานมื้อเดียวนี่แหละเบิด
อืมเอาหลีกด้วยสู้
ออกเด้อ แต่เป็นเนี้ยร้านมันก็อยู่เป็นแลนลงดงลงดงมามา เป็นว่าญาติคนตกมาเท่เท่ขนาดนั้นเลย กับร้านกัน อืม
มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ กะเทพื้นเป็นที่เรียบร้อย กะ อีทหันก็เพิ่นก็สิแอมๆๆๆขึ้นบ่เชื่อน่ะ
เลย คือเสียมาแอมเนาะ
หึ
เฮ็ดให้
อืม
ทางมาเรียบร้อย แม่
อีหินผู้ชายมานี่เนาะ
เลย
หินแล้วสิมาเทซะบ่
ทางหน้าเนาะ เทโถเทควานเด้
อืม
ไว้ว่านะเฮ็ดจะ
เอาทั้งบาทมันน้ำพร้อมโลดให้เขาเอาบาทมันน้ำพร้อมใส่บาทมันน้ำพร้อมโลด
นาด
แล้วจะไปเบิ่งน้ำกันอยู่ว่ะ
มันเจ็บเลย
เดี๋ยวได้กลับไปพูดกับกันโลด เดี๋ยวได้ได้ตาน้อยตาใหญ่อู้ยังได้
เฮ็ดแล้วเป็นโรคกระเพาะมันกลัวยากได้
เพราะว่าผมเคย
เฮาได้แต่เฮาก็ยังไปซักยาคือกัน อย่างได้ไปเป็นก็ยังไปซักยาของมึง
เรือนหลังเก่าเหลือแต่เสาสองเสา หน้าต่างมันน้อยโพดซะบ่หรือมันหยังเกาะ
น้อย
อืม
แพงน้อยเลยดินบล็อกเรือเอาหลาย
อืม
อืม
เออมันบ่งาม
อืม
กลับไปคืน
อืม
แล้วไปซื้อต่อนำยายจื้น ก็จะซื้อบ่ไกล
แล้วเราก็ กินกลับมา
อืม
ไปกลับมา
เขาไม่แน่กิน
เอาข้าวบ่มีแนวกิน โอเคพี่น้องจ๋ามาฮอดนี่กะ
ได้
ลูกสาวบ่ได้มาบ่ เมื่อวานนี่ก็บ่ได้มาบ่
รถเราคือ
ร้านชาไปแล้วรถเพ
อืม
รถเราเมื่อวานเรา
รถเสีย รถยางรั่ว
ทั้งยางรั่วทั้งยางอะไรของรถเก่าเนาะ แต่แปลงกับแปลงมาเลย
เอาลูกเดียวลูก โอ้ ตัดยิ่งย่อยเลย
ไปสู้
ไป สบายดีสบายดีพี่น้อง
อืม